อ่ะอ,<ำ>อัพเดทเชฟของคุณพ่อนะคะเดี๋ยวไปแกะกล่องพร้อมกันลูกชายอยากแกะค่ะ<อ>ไม่ใช่ของพวกเรานะคะอโอเคไม่ใช่ของพวกเรานะคะแต่ว่าเราแกะอันนีเ้เป็นกล่องที่บว่าอนนี้เป็นกล่องของคุณพ่อนะคะไม่ใช่ของพวกเรานะคะแต่พวกเราจะแกะของอมกันว่าคืออะไรคะทุา ดีสิล <Wow. S 1> wow, ินไม่เสียเทอะยเป็นอาเซชของเท็ดเบเกซื้อจาก t ิกตอกช็อปเนี่ยอมาดมกลิ่นกันว้าวสแตนด์ได้ดิควอดได้ดินั่นควออ๋อปลันโอเติกเหว้าว สดอเชเบมันลิเลเอเอออันนี้สองพาวนะคะสองพาวก็ประมาณ80-90บาบาทเขากำลังจะปิด เขาเรียกว่าอะไรนะล้มละลายแล้วนะคะ mm hmm. เขาก็เลยแบบว่าขายถูกมากแล้วค้ออ mm ืม hmm. อ mm ืม hmm. หอมค่ะแล้วก oh. yeah? mm ิบตาดิดดี it's not toy ลืมแกะตาชักเยอะอืมเรามาดูสไมล์อีกอ่ a bit a bit mm hmm. <laughs> yeah smell nice yeah mm -hmm. okay